Cuando tú me miras se me sube el corazón. Que tu mirada dice mil palabras. La noche en la que te suplico que no salga el sol.
สวัสดีไทยแลนด์ค่ะ ไทยแลนด์น่าจะเป็นตอนเช้าแล้วนะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์เพิ่งประมาณตี 2เอง ก็เลยเข้ามาทักทายนิดนึงค่ะ วันนี้เจี๊ยบมีภารกิจเป็นทูตแห่งความรัก <laughs> ไปพิทักษ์เพื่อนๆนะคะ ก็ใครที่มีปัญหาเรื่องความรักบ้างคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องครอบครัวบ้างคะ นอกจากคนที่มีปัญหาการเงินแล้ว ปัญหาหนี้สินแล้ว เราก็จะมีปัญหาอย่างอื่นในชีวิตนะคะ แต่ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรนะคะ ปัญหาการเงิน ปัญหาครอบครัว ปัญหาความรัก จริงๆแล้วนะคะ มันง่ายมากถ้าเราแค่รู้จักตัวเราเอง มันง่ายมากแค่เรานิ่งและได้พูดคุยกับตัวเราเอง เรียนรู้ความเป็นตัวเรา คนภายในกับคนภายนอกนะคะ แล้วเรื่องราวต่างๆ มันจะแก้ปัญหาของมันออกมาได้อย่างง่ายดาย จะมีวิธีแก้ไขมากมายค่ะ ก็วันนี้เจี๊ยบก็คง <laughs> ยังไม่ได้นอนนะคะ เพราะว่าหน้าที่ผู้พิทักษ์รักษา <laughs> ยังไม่จบเลยค่ะ ก็ต้องทำหน้าที่นี้ต่อไปจนกว่าเพื่อนจะสั่งนะคะ ก็เป็นคือเจ๊อยากจะมาแบ่งปันค่ะ ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องความรัก มีปัญหาเรื่องครอบครัว หรือว่ามีปัญหาเรื่องการเงินทุกสิ่งอย่าง มันใช้หลักการเดียวกันนะคะ รู้จักคนภายในและรู้จักคนภายนอก แล้วก็เชื่อมคนทั้งคู่ ให้ รู้ทิศทางของการดำเนินชีวิต แล้วมันก็จะมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตของเราค่ะ เจี๊ยบแค่อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ มองเห็นตัวตนของตัวเองให้ได้ รู้จักเราคนภายในให้ได้นะคะ ส่องกระจกมองตาของเขาพูดคุยกับเขาว่าเราต้องการอะไรนะคะ สิ่งที่เราไม่ต้องการเราจะไม่พูดออกไป เราจะพูดแต่สิ่งที่เราต้องการ เราจะคิดแต่สิ่งที่เราต้องการ รู้สึกเข้าไปในหัวใจเรานะคะ ส่งพลังต่างๆออกมาเป็นพลังที่ดีๆ แล้วก็จะมีสิ่งดีๆตอบกลับมาค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ วันนี้อาจจะเห็นเจี๊ยบในเวอร์ชั่นใหม่ เพราะว่าต้องทำหน้าที่ผู้พิทักษ์รักษา ก็ เหนื่อยไหม ก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าทำงานมาทั้งวันเลย แต่ว่า ด้วยความรักที่เรามีต่อทุกๆคน เราต้องทำหน้าที่เรา เราต้องมีการช่วยเหลือแบ่งปัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน เจี๊ยบก็ส่งกำลังใจมาให้ทุกๆคนนะคะ ค่ำคืนของเจี๊ยบยังไม่รู้ว่าจะอีกยาวนานแค่ไหน แต่ว่าเจี๊ยบก็ดีใจแล้วก็ มาแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะคะ เราจะประสบผลสำเร็จ เราจะพบเจอสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตของเราและทุกๆคนที่เรารักค่ะ ขอให้มีวันที่ดีวันนี้ที่เมืองไทยนะคะ วันอาทิตย์ที่แสนสุขกับครอบครัวกับตัวเรา พักผ่อนให้เพียงพอเพื่อรอวันใหม่วันจันทร์ที่สดใสของทุกๆคนนะคะ โชคดีค่ะ แล้วมาคุยกันใหม่นะคะ เดี๋ยวอาจจะตื่นสายนิดนึง แต่ก็คิดถึงทุกคนนะคะ เจ้า
ค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งรูปแบบของการมีชีวิตของเราทุกๆคน มีความสุขบ้าง มีความทุกข์บ้าง นี่คือชีวิตนะคะ เจี๊ยบเองดีใจมากกับทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้น กับงานออนไลน์ audio กับงานโค้ช กับเป้าหมายชีวิต ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ที่จะ วิ่งพุ่งชนความสำเร็จ โลกของเราอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะคะ ตั้งใจและเดินไปด้วยกันนะคะ เพื่อที่เรา จะได้พบเจอความสุขและความสำเร็จให้กับชีวิตเรา ทุกคนมีความสามารถมีพลังไร้ขีดจำกัดในตัวของคุณเองค่ะ โชคดีนะคะ